มื้อนี้คาวบอยบ่พามาหามิมครับพามาเก็บผักอีลอก นี่ครับต้นผักอีลอกเห็นยังซี่ครับต้นหลายๆ นี่ครับต้นผักอีลอก
นี่ครับนี่ครับเต็มถุงแล้วครับ
นี่ครับ
เต็มถุงแล้วครับนี่ครับบอยครับครับบอยบ่ทันไปเอามีมือเนี่ยเอาผักอีลอกก่อนครับ
<laughs> คาวบอยพามาเอาผักอีลอกมื้อนี้
ว้าว
ผักอีลอกป่าของแท้ครับ นี่ครับน้ำหินน้ำดินทรายมันเกิดที่ว่าท่านว่านะ อยู่เรื่องก่อโจทย์ว่าท่านครับเรื่องก่อโจทย์ จากกับมองไหนบุ เลยพระบาทมันจากน้อย นี่ครับอีกต้นหนึ่งต้นอ่อนๆ หากจะเกิดไหม เลาะโคกเลาะป่าครับมือนี้ไม่ได้เลาะหามิมหาผักอีลอก นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ต้นใหญ่ๆยาวๆ ถึงถึงที่ต้นใหญ่ดีอยู่ด้วยล่ะ พุ่นครับขาบ่อยเขาย่างไปพุ่นละ ปลาครับปลาใหญ่เติบ เที่ยวแตะโคกแต่ปลาครับ อันนี้มันผักอีหมูบครับเพราะมันผักอีลอก ผักอีหมูบนอนน้อยๆอ่อนๆมันเอาไปฟักใส่ขวดแง่แซ่บคักครับหอมหุยๆ หากมื้อนี้ไม่ได้หาแง่ได้บ่เอาผักอีหมูบครับเอาแต่ผักอีลอก
มันที่เป็นเรียกเขาแต่บักอีลอกขาวมันก็จะได้เลยว่าฉันเกิดเนาะ
นี่ครับคาวบอยได้เต็มถุงแล้ว
เก็บไปละไหล
ไอ้แม่ได้หลายไปเลย
ไหลได้จั่วพุละ โอ้ยยังอยู่กันได้หลายกันแล้วพุละเท่าเพราะเกียงแล้วแต่พอท่านได้อ่ะ อย่าเกียงแล้วแต่พอก็จะ
นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ผักอีลอกลายวะท่าน อีลอกลายอีลอกขาวอีลอกแดงอย่างเนี้ยพวก
หลายตระกูลหลายพันธุ์กันกับคนนี่แหละ คนกับคนนี้คนนี้เดียวแดง
นี่อีกต้นหนึ่งครับ เกิดอยู่น้ำ ต้นไม้วะท่าน ใต้เขาไม้ มาพ่อขาบ่อยแบบไม่ได้นัดหมายครับมื้อนี้ มาพ่อกันอยู่ป่า
ปนัดหมายที่เตีย
มาป่านนัดกันมา มาเห็นกันอยู่ป่าเลย
โอ้ยกันเด็กกันพ่อกันเองเลยพ่อเอิญดีเท่า
มาพ่อกันโดยบังเอิญ
นั่นอย่างนั้นเป็นผม
อืมก้มเก็บเอาเก็บเอาแล้วครับ
มันเห็นเนาะ
เดี๋ยวมันต่างกันยังไงเนี่ยผักอีลอกลายกับผักอีลอกขาวเนี่ย
บอกตัวเบิ้งนะ
เนี่ยใบกลมๆเนี่ยผักอีลอกอ่อนแน่
ไม่เห็น
ใบกลมๆมัน
นุ่งดอก
อืมนี่ผักอีลอก
เอาแล้วใบพวกแหว่งๆน้อยๆเนี่ย
มันก็ตาไก่
ผักอีลอกลายนะ
อันนั้นบักอีลอกหลายเขาบ่ไปยังกินได้เขาเท่าเนี่ย
กินได้คือเก่า
อ่อนอ่อนอ้วนเนี่ย แม่เธอบ่อยากได้ดอกว่าจะห้องสั่งมาว่าท่านเนี่ย ฮะ
นี่
นี่เป็นอย่าง อร่อยอยู่เขาละ เอาอ้วนๆมึงอย่ามาดู พี่จัว พี่จัว ให้ในน้องงามๆสองน้อย
นี่ครับนองงามๆใบกลมๆ
ของ ของจริงครับของจริง ของจริงครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาหมดนะครับเอาแต่ต้นมัน เอาไว้แต่มันเกิดอีก
นี่อีกอะ
โอ้ มันเป็นแต่มันว่าที่อยากเอาอย่างนี้เป็นน้องงามจังไงเนี่ยเอาอยู่น้อยกันเนี่ย เอาอยู่ได้มานั่นนี่อยู่มาอีกนั่นสิ อยู่กันเอาลงขึ้นกันเนี่ยนะนี่ขึ้นไปหา ไหนไง ในจีบบ้านนอกเขาอ้อมเขาไม่เสียงเขาไม่กิน ว่าในจีบบอกอย่างเอามารถพวก อ้วนๆกับเขานะ ลอกหมดละบ่แม่นว่าบ่แม่นบักอีลอกแท้อันดอกกินได้หมดละ ว่ายังอยู่อยากเรียกกันเด้ ว่าจะฟ้องสั่งมาบ่ให้เอาชิ้นใบซอยๆหลายๆว่าซั่น
<laughs>
โอ้ยแต่ต้นมันวันไหนเท่านี้ลอกกันถึงนะหาอ้อมหัวกันนะ ก็เลยงามโอ้ ออกจากนั้นแล้วเขาไม่ได้นั่นนะที่พวกที่มันไป ที่นอกบ้าน บ้านอย่างกับบ้านทางเรือนะบ้านเนี่ยบ้านหัวม่วงนี่ลงไปเนี่ยอย่างนั้น ลอกเขาออกดีกัน เดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ที่ตัว ที่สาบลาบอยู่แท้
ต้นงามๆเลยตอนนี้
นี่มือเนี่ยสาบลาบอยู่กันมันแม่โจรเอาเสียมมาก้นก็เสียมเลยนะ โอ้ยนอเข่าแทนพันอยู่ครับ แต่ไม่เฮ็ดเสียมหมดเลย ไม่เฮ็ดเสียมท้องเลย
โจมีดเนี่ยจิ้มมาวะ
มีดมาให้ตาตัดเฮ็ดไม่เฮ็ดเสียมอย่างบ้านเด้
ครับออกจากป่ามาแล้วครับ อ่าก่อนสีออก ครับ เอาพอได้กินครับไม่ได้เอาไปขายครับ พอไปเกียง ออกจากป่าแล้วครับพอแล้วพอแกงแล้วครับ ไหนแม่ชูดิชูดิ
ดูปักกระโดนไหมนะ กระโดนเป็นแกงไหม โอ้หลายๆเรื่องไหม
นี่ครับ
สองคนเนี่ยเยอะแยะเลย เอาแน่น้อง
นี่ถุงหนึ่ง นี่ของคาบอยครับ
อ่า ไปแกงเนื้อแกงเดียวก็เอาแล้ว
โอ้พอให้ญาติ
จะตะวันตกภูแฝก
ตะวันตกภูแฝด
ภูแฝกแฝก ภูแฝก
นี่ครับเก็บมาแล้วองนึงนั่นเอาให้ยายฮ้องแกงบัดเนี่ย
<laughs> เออ
เพิ่นว่าคนบ่เคยแกงแกงแล้วมันสิคันว่าซั่น นี่ยายแกงประจำ
ยายไปกินได้เขียนได้
ยายบ่กินหาแกงได้แกงเป็น นี่ครับได้มาองนึงนี่
มันบ่ทันต้นนี้ครับ
ยังบ่ต้นใหญ่มีแต่ต้นน้อยๆหากก็เกิดเนาะ ฝนหากก็ถืกฝน ได้หลายอยู่ อันนี้ลอกออกสิแม่
อืม จะลองไทยเห็นหนึ่งเรื่องนี้บ่
ฮะ
ลองน้อยที่ได้
กระทายนี่ละ เอาแกงใส่หยังอะแม่
เก็บจะอึ้ง
ใส่อึ่ง
อืม ตับอึ้งใส่ กินจะมันก็ได้
ครับ หั่นเป็นชิ้นๆ แกงใส่อึ่งว่าซั่นยายว่า
<laughs>